ใบไม้ออกอันนู้นด้วยอันนู้น เอาไปใส่ถัง เก็บใบไม้แล้วไปใส่ในกระถางต้นไม้ไว้ เดี๋ยวนี้อ่ะ ช่วยเก็บใบไม้เนี่ยน้ำมันไหลตรงนี้แล้วท่าน
ตัน
นี่แล้ว
โอเค
เนี่ยน้ำเป็นน้ำตกแล้ว
ฮะ
เป็นน้ำตกแล้วเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอากิ่งนั้นออกด้วยลูก
อ่ะ อ่ะ
กิ่งนู้นไม่ใช่เล่นน้ำกิ่งนั้นอ่ะ
เอาออกให้มัน
เนี่ยเห็นป่ะเป็นน้ำตกแล้ว ไหลแล้วเนี่ย
แล้วไหนอ่ะ
นี่ไงไหลแล้วนี่
ไป มันไม่ไหลมาตรงนี้อ่ะ
มันต้องไหลตรงนี้ก่อนเดี๋ยวล้มไปตรงนู้น้
โอ ไม่ใช่นะ
เนี่ยข้ามไปข้ามมาเดี๋ยวหกล้มอยู่ได้ เอาใบไม้ข้างใต้ออกเลยลูกเนี่ยโกยแล้วมาใส่
ไป โอ้ได้แต่ดินแล้วก็
เอามาเอาคลุมต้นไม้ไว้ โอเค
ใครได้
ระวังหกล้มนะ
หนูได้เยอะแล้ว
เอาใส่ต้นไม้ไว้โคนต้นไม้ลูก
เดี๋ยวต้องยดน้ำเหรอ
โคนต้น ใช่ใช่ <laughs>
ที่ตักครับหนูเหมือนรถเก็บใบไม้เลยหนู
อ่า
เหมือนที่ตักแบคโคเลย
<laughs> โอ้โหตักน้ำขึ้นมาเลย
แบคโคตักน้ำขึ้นมาได้ต้นไม้โตไว หนูเคยเห็นโตจากพ่อโต รู้จัก ว่าจากบ้านไหน
เหนื่อยไหมครับ
ยังไม่เหนื่อย
ยังไม่เหนื่อย
ถ้าเต้นเหนื่อยได้ก็เหนื่อย
เหนื่อยก็หยุดใช่ไหมครับ
ได้
เหนื่อยก็พัก
หนูยังไม่เหนื่อย
หนูชื่ออะไรครับ
ไตตั้
ไตตั้นครับ
นมีแรง เต้นก็มีแรง
<laughs> เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหม
ไม่
ไม่เหนื่อยนี่ตักใบไม้ขึ้นมา ว้าว <laughs> แล้วไปไว้โคนต้นไม้ลูก
เหนื่อย จะหลุด2 วัน
อยู่2 วัน
ใช่จะได้มาตัก
มาช่วยลุงเปล่า
มาช่วย2 วันดิ
มาช่วย2 วันเลยเหรอโอ้โห
ใช่จะ ได้กุดใบไม้ขึ้นมาหลายวัน
อ๋อ
เดี๋ยวเต้นอ่ะ
ต้นอยู่นู่นกวาดบ้านอยู่
เออ
ไตตั้นเป็นแผนกเติมน้ำดีมาก
ใช่ละ
ใส่แหลก ไหน รอบบ้านเลยเหรอ โอ้โห กวาดถึงรอบบ้านเลย
ทำมาจากดินเหรอ
ดินครับดินเดี๋ยวไว้มาช่วยลุงทำนะบ้านดินเนี่ย
ฮะ บ้านดิน
นี่ไงหลังเนี้ยเป็นดินเนี่ย
แต่เป็นดินหลังเล็กๆอ่ะ
ใช่ครับ